สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วิสาขบูชาพุทธศักราช 2568 วันนี้เวลา 17:26 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา พุทธศักราช 2568 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวัง ครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงเสด็จเข้าพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนรุ่ง ทรงรับกระทงดอกไม้วางบนพานหน้าฐานชุกชี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระพุทธเลิศล่านภาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา ทรงกราบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา ทรงกราบ แล้วเสด็จออกไปยังชานพระอุโบสถ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต รักษาราชการผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียน ทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้า แล้วพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายเจ้าอาวาสสำหรับจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงที่ได้ทรงพระราชอุทิศไว้จำนวน 6 พระอาราม ได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม กรุงเทพมหานคร และวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากนั้นรักษาการผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนชนวนทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าแล้วทรงถือเทียนนั้นไว้ เจ้าพนักงานสุภรัตน์นำโคมเทียนมาขอพระราชทานจุดไฟ สำหรับทรงถือเมื่อเวลาเสด็จพระราชดำเนินเวียนเทียนประทักษิณพระอุโบสถ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระราชวงศ์และข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ขอพระราชทานต่อเทียนที่ทรงถืออยู่นั้น เสร็จแล้วทรงนำสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยจบแล้วทรงรับโคมจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ ทรงพระดำเนินเลี้ยวขวาเวียนรอบพระอุโบสถครบ3รอบ แล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรยดอกมะลิที่ธรรมาศิลาทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีล พระราชยานวัชรชิโนภาสประธานสำนักศึกษาธรรมดอยธรรมนาวาถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องวิสาขปุณณมีกถา จบแล้วทรงหลังทักษิโณทก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศแด่พระราชาคณะที่ถวายพระธรรมเทศนา และทรงประเคนสบงถวายพระสงฆ์4รูปที่สวดรับอนุโมทนาพระสงฆ์ถวายอดิเรก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศเชิญไปปลูกเนื่องในวันวิสาขบูชา วันนี้เวลา 9:29 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานฤกษ์ให้ผู้ว่าราชการจังหวัด 77 จังหวัดทั่วประเทศเชิญพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรไปปลูกในพื้นที่วัดศาสนสถานสวนสาธารณะและสถานที่ต่างๆที่จังหวัดได้กำหนดอาทิกรุงเทพมหานครที่สวนลุมพินีจังหวัดนครศรีธรรมราชที่สวนพุทธภูมิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ 84 ทุ่งท่าลาดจังหวัดสกลนครที่วัดพระธาตุเชิงชุมจังหวัดน่านที่วัดพระธาตุแช่แห้งจังหวัดนนทบุรีที่อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษกพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดกระบี่ที่วัดมหาธาตุวชิรมงคล พุทธมณฑลจังหวัดนราธิวาส มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีตลอดจนมีส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ซึ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระราชทานให้จังหวัดต่างๆได้พระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรมีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกันนี้ได้พระราชทานวีดิทัศน์ธรรมนาวาวังธรรมพระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาเปิดเผยแพร่ในพิธีดังกล่าวเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
วัฏฏะสงสารอันยืดยาวนานหาจุดเริ่มต้นและปลายสุดไม่พบ ท่ามกลางคลื่นลมแรง และความมืดมนในทะเลแห่งอวิชชานั้น ได้ปรากฏลำแสงแห่งพระบารมี แผ่ปกคลุมมาถึงธรรมนาวาลำน้อยนี้ ในปีพุทธศักราช 2566 ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงเล็งเห็นถึงเจตนารมณ์อันแรงกล้าของธรรมนาวา ที่จะนำพาให้ผู้คนทั้งหลายได้เดินบนเส้นทางดับทุกข์ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามหาศาสดาได้วางไว้ พระองค์จึงทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะช่วยประชาชนของพระองค์ให้ตื่นรู้ และดับทุกข์ได้ด้วยปัญญาตามแนวทางแห่งอริยมรรค ธรรมนาวาวัง เรือหลวงแห่งธรรมลำใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งพระราชศรัทธาอันแรงกล้าของพระองค์ บัดนี้ เรือหลวงแห่งธรรม ธรรมนาวาวังพร้อมขับเคลื่อนเต็มกำลัง ตามพระบรมราชปณิธานอันยิ่งใหญ่เพื่อพาพสกนิกรเข้าสู่ฝั่งอันเกษมสิ้นทุกข์ทั้งปวง ตามรอยบาทสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบไป
ความสำคัญของวันวิสาขบูชาเป็นความสำคัญเกี่ยวกับพระพุทธองค์โดยตรง เนื่องจากว่า เป็นวันที่พระพุทธองค์ประสูติขึ้นมา และเป็นวันที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณจวบกันกับเป็นวันที่พระพุทธองค์ปรินิพพาน ความสำคัญนี้เป็นความสำคัญที่เกี่ยวโยงกับพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าที่พึงแสดงออกถึงพุทธบูชาต่อพระพุทธองค์ เนื่องจากว่าการประสูติของพระพุทธองค์เป็นการประสูติเพื่อมาทำหน้าที่ แสวงหาความรู้ ในสัจธรรม การตรัสรู้ของพระพุทธองค์เป็นการตรัสรู้ เพื่อนำมวลหมู่มนุษยชาติเข้าสู่การดับทุกข์ การปรินิพพานของพระพุทธองค์ ได้ทรงมอบมรดกทางปัญญาให้แก่ มวลมนุษยชาติแล้วปรินิพพาน
ทั้งนี้พุทธศาสนิกชนผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปรับชมวีดิทัศน์ฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังสมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่ 14 ในโอกาสที่ทรงได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ความว่า สมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่ 14 นครรัฐวาติกัน ในสุภวาระอันเป็นมงคลยิ่งที่พระคุณเจ้าได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระสันตะปาปาซึ่งเป็นสมณศักดิ์อันศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าในนามของประชาชนชาวไทยขอน้อมถวายพระพรมาด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ขอพระคุณเจ้าได้ทรงมีพระพลานามัยอันสมบูรณ์มีกำลังพระวรกายพลังใจที่เข้มแข็งและทรงพระเกษมสำราญยิ่งยืนนาน การที่พระคุณเจ้าได้รับการยกย่องสถาปนาขึ้นสู่ตำแหน่งอันสูงส่งนี้ ได้นำมาซึ่งความสุขสงบและความปลื้มปิติต่อชาวโลก ไม่ว่าในหมู่ชาวคริสต์หรือในหมู่ผู้ที่นับถือศาสนาอื่นก็ตาม ด้วยศรัทธาอันประจักษ์จิตวิญญาณที่สูงส่งและความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่พระคุณเจ้าได้ยึดเป็นรากฐานในการบำเพ็ญพระกรณียกิจอุทิศพระองค์เพื่อส่วนรวม ได้ทำให้พระคุณเจ้ามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในปัญหาของผู้ยากไร้รวมทั้งปัญหาความยากจนที่เกิดขึ้นในโลกอีกด้วย ประเทศไทยซึ่งเป็นสังคมที่ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ มีความซาบซึ้งอย่างยิ่งที่พระคุณเจ้าได้แสดงความยึดมั่นสนับสนุนการเสริมสร้างสะพานเชื่อมความเข้าใจและปฏิสัมพันธ์ซึ่งล้วนเป็นพลังผลักดันความสัมพันธ์อันดีความชื่นชมและเคารพซึ่งกันและกันในหมู่ชุมชนต่างศาสนาในประเทศของเรามาโดยตลอด ในสุภวาระอันเป็นมงคลนี้ขอพระคุณเจ้าได้จงสถิตสถาพรเป็นประทีปแห่งศรัทธาแห่งความหวังและเมตตาธรรมให้แก่ประชาคมโลกตลอดยิ่งยืนนาน พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานพระคติธรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช 2568
วิถีวิสาขบูชา คลายดิถีประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว ควรที่พุทธบริษัททั้งหลาย จักได้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย และบำเพ็ญกุศลเป็นกรณีพิเศษ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงถึงพร้อมด้วยพระปัญญาคุณ คือความรู้รอบในสรรพสิ่ง ทรงค้นพบความจริงสี่ประการ ที่เรียกว่า อริยสัจ เป็นพลวเหตุให้ทรงถึงพร้อมด้วยพระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาคุณ บริบูรณ์ครบ เป็นพระสัมมาสัมพุทธะ เป็นบรมครู ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย การที่เรา ผู้เป็นปัจฉิมาชนตาชน ซึ่งแม้เกิดภายหลังพุทธปรินิพพาน แต่ยังมีบุญวาสนา ได้พบพระพุทธศาสนาอยู่ จึงไม่พึงปล่อยโอกาสวิเศษแห่งชีวิต ในชาตินี้ ให้ล่วงลับไป โดยไร้สาระ ขอจงตั้งตน เป็นสาวก ผู้มีกุศลฉันทะ ที่จะคอยสดับตรับฟังพระธรรม ตั้งปณิธานในหน้าที่ ที่จะอบรมพัฒนาตน ให้เจริญขึ้น ตามลำดับ ด้วยปัญญาอันถูกต้องถ่องแท้ และด้วยความเข้าใจเบื้องต้นว่า ปัญญา คือสภาพธรรม ที่รู้ตามความเป็นจริง แต่สิ่งใดคือความจริง และการเข้าถึงความจริงนั้น มีกระบวนวิธีกระทำในใจให้แยบคายอย่างไร ผู้ปรารถนาความงอกงาม ในพระสัทธรรม จึงจำเป็นต้องเจริญศรัทธาภาษาทะ ในพระปัญญาตรัสรู้ อย่าได้เสื่อมคลาย แล้วหมั่นขนขวายศึกษา ปฏิบัติธรรมะ ด้วยความอดทน อย่าได้หลงทะนงตน เผลอคิดเองพูดเอง ให้เข้าใจไปเอง โดยด่วนสรุป โดยขาดการศึกษาพระพุทธานุสาสนี อันมีมา ในพระไตรปิฎก ซึ่งดำรงอยู่เป็นหลักพระศาสนาสืบมาถึงปัจจุบัน ให้ถูกต้องท่องแท้ ตามหลักสูตรและวิธี วิทยาอันชอบ เพื่อจะได้ เป็นชาวพุทธผู้ไม่เดินหลงทาง ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ อันนับเป็นพยันตรายร้ายแรง ทั้งในชาติปัจจุบัน และในสัมปรายภพ ดิถีวิสาขบูชาปีนี้ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ตั้งปณิธานให้แน่วแน่ ในอันที่จะพัฒนาตนเอง ตามหลักไตรสิกขา ให้มีศีลเป็นที่รัก ให้มีสมาธิตั้งมั่น และให้มีปัญญาแจ่มแจ้ง จงเป็นผู้เห็นชอบ คิดชอบ และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพื่อเปิดโอกาส ให้สันติสุขอันประเสริฐ มาสถิตมั่น ในตน และสังคม สมด้วยพระพุทธภาษิตที่ว่า ปัญญาวิชิวีชีวิตมาหูเศรษถัง ความว่า ปราชญ์ กล่าวชีวิตของผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญาว่าประเสริฐสุด ด้วยประการฉนี้ จิรังติฏฐตุสัทธัมโม ธัมเมโหนตุสคารวา ขอพระสัทธรรม จงดำรงคงมั่นอยู่ตลอดกาลนาน และ ขอสาธุชนทั้งหลาย จงมีความเคารพ ในพระธรรมนั้น เทอญ
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ